โอ้หัวกระแทก
แก แก แกลุก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtumaminkthecat นะคะ วันนี้เด็กๆอยู่กันครบเลย3แมวนะคะ ก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมร่วมกันกับอุนแม่ อุนยายแล้วก็เด็กๆนะคะ กิจกรรมก็คือ ขึ้นไปแล้วเหรอ ก็วันนี้แขกรับเชิญพิเศษก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ ยังเล่นกับพี่โยอยู่ทุกๆวัน
เขาอยู่นี่แล้วน้องก็อยู่นี่แล้ว
ยัง
น้องก็คือสมาชิกบ้านนี้แล้ว
ว้ายอุนยายไม่ยอมคืนแล้ว
เย้ ฉันไม่คืนหรอก ฉันบอกเลย
<laughs> ก็ น้องยังไม่กลับบ้านนะคะ แล้วก็ดูทีท่าว่าจะ ไม่กลับแล้วนะคะ ไม่กลับบ้านกลับช่องสักที อ๋อแล้วก็
ฉันไม่คืนหรอกฉันบอกเลย
คอนเทนต์วันนี้นะคะ เป็นคอนเทนต์สบายสบายสบายอุนแม่นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คืออุนยายนั่นเอง เย้ เราจะพาอุนยายมาตุยด้วยกันกลางบ้านนะคะ แล้วก็เราดูว่าจะมีเด็กๆคนไหน ช่วยเหลือพวกเราไหม ว่าถ้าเกิดว่าเราตุยกลางบ้านอาการสาหัสอยู่กลางบ้าน จะมีใครพยายามมาพยาบาลพวกเราไหมนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าน่าจะรู้ผลอยู่แล้ว ว่าใครจะช่วยใครจะไม่ช่วย แต่อย่าเพิ่งตัดสินเด็กๆนะคะ ไปดูกัน ไป 1 2 3
ช่วย ช่วยด้วย ช่วย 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 ดู พี่ โย พี่โยครับ เย้ ไป ดูดิ อ่ะ ดูดิ
โย
ใครอะมีใครอ่ะดูดิ มีกระดิกตัวไหม อ่ะดูดิ
ขออีก2รอบ
ดูดิมีกระดิกตัวไหม
1 2 3
พี่ เอียว ครับ ช่วย พี่เจนด้วยค่ะ พี่เจนด้วยค่ะ โอ้ my god
จะช่วยเรานะ
โอ้กระเดียว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปแล้วนะ
แก
โอ้โหดูลูกรักมันดิ โอ้กระเดียว แกเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วที่จะช่วย
มาเจ๊ขออีกรอบหนึ่ง สองสาม โอ้โอ้โอ้หัวกระแทก
พี่เออช่วยพี่เจนด้วย โอ้โห เสร็จแล้วนางฟ้าเขาอยู่ข้างฉัน นี่ไง นี่ แกไม่มีใครช่วยแกเลย หนูนะ
แกฉันขออีกรอบ ฉันขอเทคสุดท้าย
ฉันได้แล้วแกไปตัดต่อเอา ฉันได้แล้วแกหาทางให้ตัวไหนมันเดินหาแกก็แล้วกัน
ได้ หนึ่งสอง สาม
ไม่มีทาง เอาละ10 เทปเลย แสดงล้วนๆอุ๊ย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  อุ๊ย อุ๊ยมาวะ โอ้ย นี่ละเกิดแน่ละน้องอ่ะ อ้าว เกิดอยากจะกินน้ำ เกิด จริงๆนะเกิดอยากจะกินน้ำ ตัวเล็ก แม่หยุดแสดงได้แล้วรู้แล้วว่าใคร เอาวะ โอ้ย น้องน่ารักนะเห็นไหม เห็นแม่เลิกแสดงได้แล้วรู้แล้วคุณไม่ต้องรอหรอก เห็นกันอยู่ กี่ช็อตแล้วมีลุกมั้งวะเนี่ย
เฮ้ย ฉันตื่นแล้ว ฉันตื่นแล้วเธอมารอฉันเหรอ
ดูดิดูเด็กพวกนี้
ฉันตื่นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเหนื่อย
เธอมารอฉันเหรอคะ อุ้ยสะดุด
กี่ครั้งแล้วเนี่ยที่ล้มแล้วลุกอะ โอ้จริงบอก มุกเดียว โอ้ยมุกเดียวน่ารักนะ เฮ้ยเฮ้ย ดูอะไรนะอ๋อ แม่ขาเท้าหลบหน่อยหนูจะกิน อืมอืม อืม ค่ะ เฮ้ยแก แก แก ไม่มีลูกคนไหนมาเลยแกลุก
เป็นแกเองเลยเนี่ยอุนยาย
เฮ้ย เฮ้ย โอ
พี่โยช่วย้ด้วย พี่โยพาแม่ไปหาหมอหน่อย
แก แก แกลุก
ใครช่วยคุณแม่รอบนี้จะยกทรัพย์สมบัติให้ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ1 2 3เฮ้ย
เจ้าเดิมครับเจ้าเดิมครับ แม่ก็เป็นอุ้ยเอาว่ะพี่โยไปว่ะ เฮ้ย อ๋อเปล่าครับผมแค่เดินดูความเรียบร้อยครับ กี่รอบแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ย โอ้ยตายแล้วอะไรกันเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ไปเอา มันไม่มีใครสนใจเลยอะ ซับสไครต์ให้เด็กอ่ะ
ไม่มีใครช่วยเราเลย แล้วเราจะรอดพ้นจากบ้านนี้ได้ยังไงถ้าเราเป็นอะไรไปขึ้นมา